เคยสงสัยไหมคะว่า คนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เขามีอะไรที่แตกต่างจากเรา ทำไมเขาถึงทำแล้วสำเร็จได้ แต่ทำไมเราถึงทำอะไร ก็ไม่สำเร็จสักที ความสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ต่างก็ต้องใช้ปัจจัยหรือองค์ประกอบหลายๆอย่าง มันอาจจะไม่ใช่ความเก่งอย่างเดียว ไม่ใช่ความขยัน หรือความพยายามเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดค่ะ ที่คนสำเร็จทุกคนเขาจะต้องผ่านจุดจุดนี้มา เพราะถ้าหากว่าใครไม่ได้ผ่านจุดนี้มา รับประกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่า ก็จะไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ สิ่งสิ่งนั้นก็คือการเริ่มต้น จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่เก่ง ไม่ใช่ขี้เกียจ หรือไม่ใช่ไม่มีความพยายาม เพราะถ้าหากคนเราตัดสินใจที่จะเริ่มต้น และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองต้องการ สุดท้ายแล้วค่ะ ความขยัน ความพยายาม มันก็จะมาเอง ส่วนความเก่ง มันก็คือสิ่งที่สามารถที่จะพัฒนาได้ ทักษะทุกทักษะบนโลกใบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นได้ แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้เรายังไม่ไปไหน เรายังอยู่ที่เดิม เรายังไม่เก่งขึ้น นั่นก็คือเราไม่ได้เริ่มค่ะ เราไม่ได้ตัดสินใจที่จะเริ่มต้น ซึ่งแน่นอนว่า ถ้าเราไม่ได้เริ่มออกเดินทาง มันก็ไม่มีวันที่จะไปถึงเป้าหมายค่ะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากไปเชียงใหม่จัง แต่คุณไม่เคยเริ่มที่จะคิดว่าคุณจะไปยังไง คุณจะไปวันไหน คุณจะไปด้วยวิธีใด คุณก็จะไม่มีวันไปถึงค่ะ แค่ความอยากไม่ได้ทำให้คนเราประสบความสำเร็จ แค่มีเป้าหมาย ก็ไม่ได้ทำให้คนเราประสบความสำเร็จค่ะ ความสำเร็จจะต้องมีการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเริ่มจากจุดใดก็ตาม คุณอาจจะเริ่มจากการมีเป้าหมาย ซึ่งเป้าหมายที่จะทำให้คุณเริ่มได้ จะต้องมีเป้าหมายที่มีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนค่ะ ว่าต้องการมันเมื่อไหร่ เท่าไหร่ ยังไง มีการระบุอย่างเฉพาะเจาะจง เพราะถ้าเมื่อไหร่เป้าหมายตั้งมาลอยๆ การเริ่มต้นก็จะไม่เกิดขึ้น อย่างที่ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะว่า ถ้าคุณอยากไปเชียงใหม่ คุณบอกว่าเป้าหมายคุณคือ ฉันอยากไปเชียงใหม่ แต่คุณไม่ได้ระบุเลยว่าจะไปยังไงจะไปเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันค่ะที่คุณจะไป แต่ถ้าหากคุณระบุไปว่าฉันจะไปเชียงใหม่เดือนหน้า เวลาที่เป้าหมายมีการระบุอย่างชัดเจน มันก็จะทำให้คุณเริ่มต้นที่จะคิดวางแผนว่าถ้าจะไปเดือนหน้าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง จะต้องรู้อะไรบ้าง จะไปทางไหนดี วิธีไหนดี จะไปพักที่ไหนดี เมื่อเกิดกระบวนการเหล่านี้ค่ะ แน่นอนว่าคุณกำลังเริ่มต้น และการเริ่มต้นนี้ค่ะ ก็จะนำคุณไปสู่การดำเนินตามแผนที่คุณได้คิดเอาไว้ โอเค คุณจะไปด้วยรถไฟชั้นหนึ่ง คุณก็จะเริ่มที่จะไปหาตั๋วหรือไปจองบัตร คุณจะไปพักที่โรงแรมชื่ออะไร คุณก็จะเริ่มไปมองหาแล้วก็ไปจองที่พัก เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการกระทำบางอย่างขึ้นแล้ว คุณกำลังเริ่มต้นเดินทางค่ะ และการเริ่มต้นเดินทางนี้เอง ที่มันจะสามารถนำคุณไปสู่เป้าหมายได้ อย่างที่บอกไปแล้วว่า คนส่วนใหญ่ค่ะ ที่ไม่สามารถสำเร็จได้ ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงอย่างที่ตั้งใจได้ เพราะเขาไม่เคยเริ่มต้นเลย มีแต่ความอยากความต้องการอยู่ในหัว แต่ก็ไม่เคยเริ่มต้นไปลงมือทำ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เคล็ดลับของการทำสิ่งต่างๆ ให้สามารถประสบความสำเร็จอย่างลุล่วงได้ มันจึงไม่ใช่แค่ความขยัน ความเก่ง หรือความพยายามเพียงเท่านั้นค่ะ มันไม่พอ เพราะต่อให้คุณมีทั้งหมดนี้ แต่คุณไม่เริ่มต้น มันก็จะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นทั้งนั้นค่ะ ต่อให้คุณเป็นคนที่บอกว่าฉันเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนอดทน ฉันเป็นคนมีความพยายาม แต่คุณกลับไม่ได้เริ่มต้นที่จะทำ ไม่ได้ตัดสินใจที่จะออกเดินทางค่ะ ยังไงยังไงคุณก็ไม่มีวันไปถึง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากที่จะประสบความสำเร็จ ให้คุณเริ่มต้นก่อน ให้คุณเริ่มต้นก้าวก้าวแรกของคุณให้ได้ก่อน ก้าวก้าวแรกมันยากเสมอค่ะ ถ้าก้าวนั้นเป็นก้าวไปสู่จุดที่คุณไม่เคยไป คุณไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่รู้ว่าถ้าก้าวไปทางนั้นแล้ว ชีวิตมันจะเป็นยังไง เพราะมันเป็นสิ่งใหม่ เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ มันมีความกลัวอยู่ในหัวใจค่ะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่า การตัดสินใจทำสิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ หรือทำเรื่องที่ไม่เคยทำ เรื่องที่ยากมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น มันจะทำให้คุณได้ประสบการณ์บางอย่างเสมอ แม้ว่าคุณอาจจะทำไปแล้วไม่สำเร็จ อาจจะล้มเหลว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะ มันเป็นเพียงการได้เรียนรู้ว่า วิธีการนี้มันไม่ work วิธีการนี้มันไม่ใช่ และมันก็จะสามารถทำให้คุณค่ะ ได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ ได้เข้าใจบางอย่างมากขึ้น ได้มองเห็นหนทาง หรือทางเลือกที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต การเริ่มต้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆค่ะ และมันก็คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์มาบอกจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ